สวัสดีครับ BlurFootball รายการที่ไม่ได้โฟกัสแค่ฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวชำแหละกรรมการ VAR สุดห่วยแตกของพรีเมียร์ลีกยูฟาเบตเว็บนี้อย่างตึงเลยครับจานแอดยูฟาเบตแอดเลยการันตีมั่นคง สมัครใหม่จากโบนัส 100% ฝาก 500 รับ 550 สมาชิกใหม่ แนะนำเพื่อนได้เพิ่มอีก ต้องบอกว่าเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปัญหาเยอะแยะมัวซัวตัวเหลงกันเต็มไปหมดนะครับผมต้องบอกว่าเหล่าทีมใหญ่นั้นเจอปัญหากันเต็มไปหมดนะครับทั้งเชลซีครับผู้ตัดสินในเกมนั้นโทมัสซูเชกนั้นล้มไปและก็มีแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรเครกพอลสันไม่ได้ว่าอะไรผู้ตัดสินใน VAR ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเกม Arsenal ครับก็มีปัญหาเรื่องของ VAR รวมไปถึงเกมที่คริสตัลพาเลซเสมอกับไบรตันกันไปเกมนั้นก็มีปัญหานั่นเองนะครับผมจนกระทั่ง Daily Mail ครับก็ได้รายงานแบบแฉเลยนะครับว่า คณะกรรมการผู้ตัดสินออกมายอมรับนะครับว่าลีเมซันผู้ตัดสินในห้อง VAR นั้นลืมตีเส้นล้ำหน้าในจังหวะลูกตีเสมอของอีวานโตนี่ในเกมที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่ง Arsenal นะครับก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-1 ซึ่งลูกนี้เนี่ยเป็นประตูตีเสมอของเบรนท์ฟอร์ดครับและแน่นอนนะครับว่าจากความผิดพลาดแบบนี้อาจส่งผลกระทบอย่างหนักครับต่อการลุ้นแชมป์ของ Arsenal เพราะว่าคริสเตียน นอร์การ์ดจังหวะนั้นเนี่ยล้ำหน้าอยู่ชัดเจนและก็มีผลต่อ play ในการเล่นลูกนั้นและถ้าสมมติว่าขีดเส้นลูกนี้ยังไงก็ล้ำหน้าอย่างแน่นอนและก็ประตูนี้จะถูกริบคืนนะครับผมและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ที่รีเมซันเนี่ยสร้างงานให้กับ Arsenal นะครับย้อนกลับไปครับเกมที่พวกเขาเนี่ยแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยสำหรับลีเมซันนะครับทำหน้าที่ในห้อง VAR เหมือนกันและก็ริบประตูของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่คืนจนสุดท้ายเนี่ยคณะกรรมการผู้ตัดสินนั้นต้องออกมาขอโทษภายหลังกันเลยเดียวครับลีเมซันคนนี้ครับอายุ 51 ปีนะครับผมเป็นผู้ตัดสินที่เป่ามาอย่างยาวนานครับครั้งแรกครับที่เขามีส่วนร่วมกับบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยคือปี 2000 ถึง 2002 ครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับผมแล้วก็จนกระทั่งมาถึงปี 2006 ครับถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็กลายเป็นผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนานเรียกว่าเป่ามาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะครับผมและจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับฮาวเวิร์ดเว็บครับประธานองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็ติดต่อขอโทษทาง Arsenal แล้วก็พร้อมกับเผยว่าความผิดพลาดของ VAR นั้นมันเกิดจากมนุษย์แหละนะซึ่งเข้าใจครับว่าในเกมนั้นเนี่ย Arsenal กับเบรนท์ฟอร์ดผู้ตัดสินนั้นผิดพลาดจริงๆนะครับผมที่ลูกนั้นเนี่ยมันล้ำหน้าแต่ว่าดันลืมขีดเส้นอะไรสักประมาณนั้นนะฮะและก็หลังจากที่มีการตรวจสอบนะครับผมก็พบว่า ผู้ตัดสินในห้อง VAR นั้นผิดพลาด 100% นะครับซึ่งงานนี้ทางองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษเนี่ยนำโดยฮาวเวิร์ดเว็บที่เป็นประธานครับติดต่อสายตรงหา Arsenal ทันทีครับแล้วก็ยอมรับผิดว่าโอ้พวกเราขอโทษมากๆนะที่ลืมตีเส้นแบบนั้นนะครับจากการแถลงของ PGMOL ครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินนะฮะเรียกว่าคุมผู้ตัดสินของอังกฤษนะฮะยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะแล้วก็ยืนยันว่าประธานเจ้าหน้าที่ของเราอย่างฮาวเวิร์ดเว็บนั้นติดต่อขอโทษทาง Arsenal ไปแล้วรวมไปถึงขอโทษทางไบรตันเช่นเดียวกันนะครับไบรตันคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่าเกี่ยวเรื่องอะไรเกี่ยวยังไงครับเกมนั้นครับระหว่างคริสตัลพาเลซกับไบรตันนะครับเกมนั้นเนี่ยจบลงที่เสมอกันที่ 1-1 ครับแต่จังหวะผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นนาทีที่ 32 ครับทางด้านของเปอร์วิสเอสตูปิยานครับแบ็กซ้ายชาวเอกวาดอร์ของไบรตันครับยิงประตูเข้าไปครับในเกมนั้นแต่ว่าสุดท้ายครับจอห์นบรูคที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินห้อง VAR นั้นก็ตรวจจับล้ำหน้าว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าเอสตูปิยานก็งงครับว่าเขาล้ำอย่างไรนะครับและท้ายที่สุดนะครับประตูนั้นก็ไม่ได้ครับและความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือว่าทางฝั่งของจอห์นบรูซคนนี้ครับทำหน้าที่ผิดนะครับตรงที่ว่าเขาเนี่ยดันไปขีดเส้นล้ำหน้าผิดคนครับเอสซูปิยานเนี่ยที่ยิงเข้าไม่ล้ำนะครับแต่ว่าดันไปขีดคนที่ยืนล้ำอยู่ทำให้ข้อนี้ผิดพลาดอย่างเต็มประตูเลยครับ และแน่นอนเลยครับว่าจอห์นบรูคครับ ผลงานพลาดแบบนี้ครับทำให้เขาเนี่ยถูกปลดจากการทำที่ VAR ในการเจอระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมไปถึงเกมระหว่าง Arsenal กับแมนซิตี้ก็ถูกสั่งปลดอีกด้วยนะครับซึ่งบรูคเนี่ยทำหน้าที่ผู้ตัดสินในห้อง VAR ทั้ง 2 เกมเลยนะครับแต่สุดท้ายผลงานแย่แบบนี้ครับไบรตันหายไป 2 แต้มทำให้สุดท้ายไม่ได้ตัดสินไปซะอย่างนั้นนะครับผมซึ่งก็เป็นอังเดรมาริเนอร์นะครับก็คุมห้อง VAR ไปสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ส่วนเดวิดคูดนั้นจะทำหน้าที่เป็นห้อง VAR ในเกมที่ Arsenal เตะกับแมนซิตี้แทนนั่นเองครับเรียกว่าปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดครับส่วนในไลน์ของรีเมซันในการนั่งของคริสแฮกเกตครับอดีตประธานของ PGMOL ที่เป็นเกี่ยวกับผู้ตัดสินของอังกฤษนะครับก็บอกว่าโอ้โหการกระทำของลีเมซันเนี่ยมันผิดพลาดร้ายแรงอย่างมากนะจังหวะนั้นเนี่ยควรต้องเช็คล้ำให้มันดีกว่านี้ควรมีการขีดเส้นนะครับทางด้านของอีธานพินอกที่ประกบกับบิมากาเยสเนี่ยว่าเป็นการขัดขวางผู้เล่นโดยที่ล้ำหน้าอยู่หรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะกลับคำตัดสินครับอย่างไรก็ตามครับที่คริสเตียนออกาศเนี่ยยืนล้ำหน้าอยู่และดันไปลืมที่จะขีดเส้นแบบนี้ทำให้ Arsenal นั้นโอ้โหเสียประโยชน์เต็มๆนะครับผมแล้วก็ฮาวเวิร์ดเว็บนั้นก็เรียกประชุมด่วนเลยนะครับว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้อย่างไรครับลีพลาดแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าปัญหาแล้วเยอะแยะมากมายแบบนี้ ซึ่งมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าลีเมสันคนนี้จะถูกปรับอะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพลาดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยพลาดระหว่างเกม Arsenal กับแมนยูมาแล้วและเกมนี้ก็เป็น Arsenal เจอกับไบรตันและก็เป็น Arsenal ที่เสียประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับ VAR ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไอตัว VAR ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าผิดที่คนใช้โดยเฉพาะคนที่อยู่ในห้องควบคุมและก็เป็นอะไรที่ประหลาดมากนะครับเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีไม่ว่าจะเป็นไบรตันแล้วก็ Arsenal 3ทีมนี้โดน VAR เล่นงานโดยเต็มๆกันไปเลยเดียวครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ BlurFootball กันด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ